ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เห็นเป็นพระหลวงตาแก่ๆ ทำเป็นไม่สนใจ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กำราบด้วยการเสกเขาควายให้ชนกันในอากาศ ตกตะลึงตาค้างไปตามๆกัน หลวงปู่ศุขตามประวัติว่าท่านหนีออกจากบ้านตั้งแต่วัยรุ่น พอวัยฉกรรจ์ท่านได้แต่งงาน แต่ต่อมาท่านเห็นว่าชีวิตฆราวาสเต็มไปด้วยความทุกข์ ท่านเบื่อชีวิตทางโลก จึงมาอุปสมบทกับหลวงพ่อเชยวัดโพธิ์ทองล่าง หลวงพ่อเชยเป็นเกจิรามัญ มีอาคมขลังยิ่งนัก ในสำนักหลวงพ่อเชยมีเกจิรามัญมาก แต่ที่ขึ้นชื่อว่าโด่งดังมากในจังหวัดปทุม มีหลวงปู่เฒ่าวัดหงส์ปทุมมาวาส หลวงพ่อเปิง วัดชินวราราม ทั้งสามองค์นี้ ตอนที่เรียนอยู่วัดโพธิ์ทองล่าง จะมีความสนิทสนมกันมาก เวลาหลวงปู่ศุขนั่งเรือมากรุงเทพ ถ้ามีเวลาท่านไม่แวะวัดหงส์ก็จะแวะวัดชินวราราม เพราะทั้งสองวัดนี้จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุขนั่งเรือมาขึ้นวัดชินวราราม หลวงพ่อเปิงติดกิจนิมนต์ไปฉันข้างนอก พระลูกวัดไม่รู้จักหลวงปู่ศุข เห็นท่านห่มจีวร ขมุกขมอม คิดว่าเป็นพระหลวงตาแก่ๆก็ไม่สนใจ แม้แต่ยกน้ำชามาให้ก็ไม่ทำ หลวงปู่ศุขท่านเห็นดังนั้นจะสั่งสอนพวกพระนี้หน่อย จึงกวักมือเรียกเด็กวัดที่อยู่บริเวณนั้น บอกเด็กว่า เดี๋ยวหลวงตาทำอะไรแปลกๆให้ดูเอาไหม เด็กวัดจึงบอกว่าเอาครับ ว่าหลวงตาจะทำอะไรให้ดู หลวงปู่ศุขท่านจึงบอกให้เด็กวัดไปปลดเขาควายที่แขวนที่เสามาสองหัว เมื่อเด็กวัดไปหยิบมาให้ท่านแล้ว หลวงปู่ศุขเอามาวางตรงหน้า ถึงตอนนี้พระลูกวัดหลายองค์เริ่มหันมามอง ว่าหลวงตาองค์นี้จะทำอะไร หลวงปู่ศุขท่านบริกรรมสักพักเดียว เป่าพวดลงไปที่เขาควายทั้งสอง เกิดเหตุอัศจรรย์ เขาควายทั้งคู่ลอยขึ้นจากพื้น พุ่งเข้าหากัน ชนกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ทำเอาพระทั้งหมดและเด็กวัด มองกันตะลึงตาค้าง พอได้สติพระทั้งหมดรีบกลับกุฏิตัวเอง ใครมีอะไรที่คิดว่าวิเศษ เช่น ยาเส้น หมากพลู น้ำชาร้อน รีบเอามาถวายหลวงปู่ศุข หลวงปู่ศุขท่านก็ทำเมินเฉย แม้พระตั้งหลายองค์พยายามพูดแบบประจบประแจง หลวงปู่ศุขก็ทำเป็นไม่เห็น ไม่รู้ไม่ชี้ จนสักพักหนึ่ง หลวงพ่อเปิงกลับจากกิจนิมนต์ พบว่าหลวงปู่ศุขมาหาก็ดีใจมาก รีบนิมนต์เข้าไปคุยกันที่กุฏิ เมื่อคุยกันจนพอแล้ว หลวงปู่ศุขก็ลา นั่งเรือเข้ากรุงเทพไป พระลูกวัดรีบเข้ามาถามหลวงพ่อเปิงว่า หลวงตาองค์นั้นเป็นใคร หลวงพ่อเปิงจึงพูดว่า พวกท่านไม่รู้จักซะแล้ว นั่นน่ะ หลวงพ่อมะขามเฒ่าผู้โด่งดังไง พระทุกองค์ถึงกับบางอ้อ แอบบ่นเสียดายว่า ไม่น่าไปประมาทท่านเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่